สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกร็ดความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับการรับการให้เลือดนะครับ หมู่รับเลือดจะอยู่แนวนอนครับดูตามตารางนะครับ หมู่ให้เลือดจะอยู่แนวตั้งครับ หมู่รับนะครับ A B A B แล้วก็ O หมู่ให้นะครับก็จะมีหมู่ A หมู่ B หมู่ AB แล้วก็หมู่ O นะครับหมู่ A ให้หมู่ไหนได้บ้าง ก็ให้หมู่ A ได้ ให้หมู่เลือด AB ได้นะครับ ส่วนหมู่ B ก็ให้ B ได้ ให้ตัวเองได้ แล้วก็ให้ AB ได้ หมู่ AB ให้ได้แต่หมู่ตัวเองคือหมู่ AB ครับ ส่วนหมู่ O นี่ให้ได้หมดนะครับ ดูลูกศรนะครับจำลูกศรตารางนี้ ตารางเดียวตอบได้หมดทุกคำถามนะครับ เกี่ยวกับการให้การรับ ส่วนหมู่ A ก็รับได้ รับหมู่ A รับหมู่ O หมู่ B ก็รับหมู่ B รับหมู่ O หมู่ AB รับได้หมดนะครับ รับได้หมดทุกกรุ๊ปเลือด ส่วนหมู่ O รับได้เฉพาะของตัวเองนะครับ อันนี้คือเกร็ดความรู้นะครับ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ของอาโอ๊กนะครับ สวัสดีครับ